นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอาราหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นนาบัตรนี้เป็นตนไปเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้นั่งสมาธิภาวน,นาปฏิบัติบูชาพร้อมกับการได้ยินได้ฟัง ธรรมะคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาการนั่งสมาธินี้ให้พาการน,นั่งขัดสมาธิเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตา ตานี่ไม่ต้องดูอะไรแล้วดูใจของเราดีกว่าเมื่อเราหลับตาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ี่ว่าพุทธโธธรรมโมสังโฆนั่นแหละเมื่อเรานึกจเจริญทั้งสามรอบแล้ว ก็ให้นึกเอาพุทธโธคำเดียวพุทธโธคำเดียวก็ให้ถือว่าในพุทธโธท,ที่เรานึกนั่นแหละกับพระพุทธพระธรรมพระสง์ก็ลรวมกันอยู่นั่นแหะคือเป็นโอบายไม่ให้จิตใจเราแสสายไปภายนอก ให้จิตใจมารวมมาสงบตั้งมั่นโยในกายวาจาจิตของเราเองธรรมดาใจของคนเราที่ยังมีกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่นั่นมันชอบคิดนึกปรุงแต่งอะไรต่อมิอะไรไปภายนอกไม่ค่อยจะได้รวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน เมื่อถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาท่านให้ปล่อยวางเรื่องราวอารมณ์ภายนอกออกไปให้หมดสิ้นแม้มันจะมีความเจ็บปวดทุกขเวทนาอันใดบังเกิดมีขึ้นในร่างกายสังขารน,นี้ก็ตามให้จิตใจเราเฉยๆไว้อย่าไปเป็นทุกข์เป็นร้อนว่า เราเจ็บเราปวดแข้งค้าหน้าลังอะไรไม่ต้องเกี่ยวอันนั้นมันเป็นขันธามานคำว่าขันธามานมานคือขันได้แก่ตัวของคนเหล่านั่นแหละธาตุดินธาตุน้นำธาตุไฟธาตุลมมันเป็นตัวมานสำคัญ ถ้าร่างกายอยู่ดีสบายก็เพลิดเพลินไปอีกอย่างหนึ่งว่าเราคงไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้และไม่ตายทีนี้ถ้ามันเกิดเจ็บปวดทุกขเวทนาขึ้นก็เอาละมัน,นกลัวมันเจ็บมากเกินไปหรือโรคภัยไข้เจ็บเก่าที่มีอยู่แล้วเรานั่งสมาธิภาวานามันจะกำเลิกขึ้นมา อันนี้ล้วนแล้วแต่สังขารมานกิเลสมาไม่ให้จิตใจไปปรุงแต่งทำใจให้เป็นหนึ่งเรียกว,ว่าพุทธโธแปลว่าจิตผู้รู้ดวงจิตผู้รู้โยที่ไหนในปัจจุบันนี้ก็ให้รวมจิตใจดวงนี้เข้ามาภายใน การนึกการนอมพุทธโธน,นั้นท่านก็ให้กำกับที่ลมหายใจเข้าออกเป็นในเม็ดหมายเรียกว่าพุทธโธท,ทุกลมหายใจเขา้าพุทธโธท,ทุกลมหายใจออกเอาลมหายใจเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวด้วยและ เอาคำว่าพุโทโธหรือธรรมต่างๆที่ท่านอธิบายไว้นั้นก็เป็นอุบายอันหนึง่งเพื่อจะได้แก้ไขจิตใจที่มีความลังเลสงสัยในข้ออัดข้อธรรมใดๆก็จะได้รู้จากการปล่อยวางเลิกละออกไปคือต้องการจิตใจสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาเชียก่อน ถ้าจิตมันยังซ่านไปพุ่งไปเรียกว่าจิตไม่รวมไม่เป็นหนึ่งเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ใจลุ่มหลงมัวเมาฟุ้งซ่านลำคาญไปตามอารมณ์ต่างๆมันจะเป็นอะไรอะไรก็ต้องยอมตายไว้ดูพระพุทธเจ้าของเราวันพระองค์นั่งใต้ลมไม่โพธินั้น พระองค์ตั้งใจว่าจะไม่ลกไปมาในที่ใดๆอีกแล้วการนั่งสมาธิภาวนาครั้งนี้แลียว่าเอาตายสู้ถ้าไม่ได้ตัดเป็นพระพุทธเ,ทเจ้าก็จะเอาที่นั่งนั้นแหละเป็นที่ตายจะไม่ลกไปแสวงหาอาหารบินธบาตมาเลี้ยงชีพอีกต่อไป เว้นเสียแต่จิตใจสามารถอาจหารต่อสู้กับกิเลสมารสังขารและมารให้เด็ดขาดลงไปจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อนั้นแหละจึงจะไปจึงจะลกไปมาได้แม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามถีมันจะตายพระองค์ก็ยอมตาย แต่ด้วยกำลังจิตใจของพระองค์ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวานาในคืนวันนั้นเองแพระพุทธเจ้าของเราก็ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาตเสร็จสิ้นไปคือไม่หลงไปตามมารกิเลสความเจ็บไข้ได้ป่วยความเป็นความตายฟุ้งซ่านลำคาญไม่เอาทั้งนั้นเลิกทิ้งละทิ้งหมด จิตใจของพระองค์กลมแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหลไปตามกิเลสสกามวัตถุกามทั้งโลกไม่มีที่ใดที่พระองค์จะเลิกละไม่ได้พระองค์ตัดเลิกละหมดสิ้นลงไปเจิตใจของพระองค์ก็เรียกว,ว่าโลแจ้งพระนิพพานถึงนิพพานอยู่ในนิพพาน อันเป็นสถานที่ปลอดภัยอันตรายหลังจากนั้นแล้วพระองค์ก็เดียกว,ว่าเป็นผู้หมดกิเลสละกิเลสพร้อมทางวาสนาได้หมดสิน้นเรื่องฟุ้งซ่านลำคาญอย่างแต่ก่อนมาก็หมดไปสิ้นไปเราทุกคนถ้าหากว่า เราตั้งใจภาวนาเอาจริงเอาจังแล้วทุกทุกคืนก่อนจะหลับจะนอนนั้นเราต้องไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนารวมจิตรวมใจอย่างน้อยให้จิตใจสงบระงับเยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยนอน หรือจะเอาให้มันเสร็จสิ้นลงไปก็กิเลสราคะมีอยู่ที่ไหนเลิกละปล่อยวางให้หมดสิ้นกิเลสโทสะความขัดเคืองในจิตในใจยังมีอยู่ที่ไหนก็เลิกละให้มันหมดสิ้นกิเลสอวิชชาความไม่รู้ความหลงในจิตเมียอยู่ที่ไหนก็เลิกละให้มันหมดสิ้นลงไป เรื่องต่างๆมันก็สงบจิตสงบใจลงไปได้หมดทุกอย่างทุกประการเดาว่าภาวนาทำความเพียรละก,กิเลสกิเลสกิเลสนั้นมันไม่ใช่โยที่อื่นกิเลสมันโยที่ใจใจคนเราใจดวงผู้รู้ผู้คิดผู้นึกนั่นแหละมันเป็นตัวกิเลสอันสำคัญ กิเลสทั้งหลายมันก็แทรกซึมอยู่ในใจนั้นใจอนั้นมันก็มายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดล่างยึดกายยึดชาติยึดตะกกนยึดถือไปหมดทุกอย่างทุกประการไม่ให้มันไปยึดถืออะไรพุทโธอยู่ที่ใจธรรมโมอยู่ที่ใจสังโฆอยู่ที่จิตที่ใจนี่ รวมกำลังตั้งมั่นลงไปในจิตใจดวงเดียวทำความเพียรเพ่งโยในใจอันนี้ตลอดกาลร,ร่างกายเยินก็ภาวนาพุทโธได้ร่างกายเดินก็ภาวนาพุทโธได้ร่างกายนอนยังไม่หลับก็ภาวนาพุทโธนั่นแหละคำว่าพุทโธหรือว่าอุบายอื่นใดก็เหมือนกัน คือเป็นโอบายเพื่อความยึดเหนียวในจิตใจของผู้ปฏิบัติไม่ให้ลหลงไหลไปตามเรื่องต่างๆสง,งบกายลงไปสง,งบวาจาลงไปสง,งบจิตดับสังขารวิญญาณกิเลสตัณหามานะทิฏฐิทั้งหลายแหล่ออกไปให้หมดสิน้นเจตใจเอามันแจ้งใสสะอาดโยภายใน อย่างนั้นทุกคืนทุกคืนทุกวันทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนไม่ว่าตาดูหูฟังอะไรก็ตามจิตต้องมีสติอยู่เสมอจิตต้องมีสมาธิตั้งมั่นอยู่เสมอจิตต้องมีปัญญา <c oughs> ความรอบรู้ในกองสังขารในใจของตนอยู่ตลอดเวลา กิเลสมารทั้งหลายมันจะเอาอะไรมาหลอกลวงก็แม่ให้ลุ่มหลงไปเดียวว่าวางเฉยทุกอย่างแม่มันจะตายเวลานี้ก็ให้ใจมันเฉยได้ธาตุดินมันตายช่างมันเป็นไรธาตุน้ำมันตายช่างมันเป็นไรธาตุไฟธาตุลมมันตายช่างมัน แม้มันจะไม่ตายเดี๋ยวนี้มันก็จะต้องไปตายขังหน้าอายุไม่ถึงพันปีร้อยปีก็ไม่ค่อยจะถึงอย่ามาห่วงอะไรอะไรอีกพุทโธอยู่ในใจธรรมโมอ,อยู่ในใจสังโฆอยู่ในตัวในใจนี้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก จิดใจดวงผู้รู้อยู่ภายในใจนี้ตลอดเวลาอะไรอะไรที่มันเกิดมีขึ้นก็ยาาได้วันไหวลุ่มหลงมัวเมาไปกับคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ก็คือว่าธาตุดินธาตุน้นำธาตุไฟธาตุลมอากาศสถาุธาตุวิญญาณธาตุมันเรื่องธาตุดินน้ำไฟลม จิตย่าได้มาหลงสมมุติอันนี้โลกนี้เป็นโลกสมมุติเมื่อมนุษย์เกิดขึ้นมาก็สมมุติว่าตัวเราของเรากายเราจิตเราเราเป็นนั่นเราเป็นนี่ไปตามเรื่องนั่นคือว่ามันเป็นความหลงสมมุติโลกเขาสมมุติให้อย่างใดก็หลงไปอย่างนั้นย่าได้หลงมัวเมาไป พุทโธอยู่ที่ใจธรรมโมก็อยู่ที่ใจผู้รู้นี่สังโฆก็อยู่ที่ใจผู้รู้นี่ลลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็อยู่ที่จิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในมันเจ็บปวดทุกขเวทนาอันใดก็อย่าไปคิดว่าเราเจ็บปวดแข้งก็แข้งมันเจ็บช่างมันปวดขาก็ช่างมัน ามันปวดมันเม,มินชาอะไรก็ตามเฉยไว้เดียวพุทธโธอยู่ในใจพุทธะลูกลูละลูกถอนลูกปล่อยลูวางลูกไม่ยึดหน้าถือตาไม่ลูไม่ยึดตัวถือตนไม่ยึดเรายึดของของเรา วัตถุเข้าของใดๆที่เป็นของเราไม่ให้มันไปหลงไปยึดเรียกว,ว่าเลิกละออกไปให้หมดสิ้นเหลือแต่จิตใจดวงผู้โล้ผู้แจ้งโยภายในมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในจิตใจของตัวเองคนอื่นผู้อื่นเขาจะเกิดเป็นเรื่องของเขาเขาจะแก่เจ็บไข้าตายเป็นเรื่องของเขา ใจิตใจของเราก็ให้อยู่ที่ตัวเรานี้ในะใจเรานี้สงบอยู่ที่นี้ตั้งมั่นอยู่ที่นี้มีปัญญารอบลูกอยู่ในกองสังขารนี้ไม่ให้ใจิตใจดวงนี้ลุ่มหลงมัวเมาดิ้นลนไปตามกามตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาไม่เอาทั้งนั้นเอกังจิตตังเอาจิตเป็นดวงเดียว เป็นหนึ่งโยภายในเอโกธรรมโมเอาธรรมอันเดียวเอกังจิตตังเอาจิตอันเดียวให้สงบระง,งับอยู่ที่นี้เรียกว่าปัจจตังเวทิตพโพวิญโยหิวิญโยชนทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายพึงมาลู่แจงปัจจตังจำเพาะจิตใจดวงผู้รู้โยภายใน ร่างกายสังขารมันจะเจ็บปวดทุกขเวทนาอันใดช่างมันอย่าไปเย็ดไปถือมันเจ็บมันก็ไม่เลยตายไปได้มันแก่มันก็ไม่เลยตายไปได้จิดอยาไปหลงเยึดถืออะไรทางนั้นเรียกว,ว่าจิตใจดวงผู้รู้ก็จะแจ้งใสสะอาดอยู่ภายในใจิตใจของตัวเอง ความทุกข์ความเดือดร้อนตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายไม่ต้องไปเกี่ยวข้องอวพัน์ตามโลโยทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกลมเข้าไปใครเป็นผู้รู้ก็จิตใจดวงผู้รู้เป็นรู้ว่าลมลมออกมาใครเป็นผู้รู้จิตใจดวงเดียวนั่นแหละมันเป็นผู้รู้โยภายใน จงตั้งใจรวบรวมกําลังจิตกําลังใจดวงนี้ให้มีสติความระลึกได้ให้มีสมาธิตั้งมั่นลงไปในหัวใจให้มีปัญญาความเฉลียวฉลาดในจิตใจอันนั้นแก้ไขสถานการณ์ต่างๆทั้งหมดไม่ให้มันมายุ่งเยิง จิตใจไม่ไปยุ่งกับลูกเสียงกลินรสโภภพธพภะธรรมาลมคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายจิตใจภาวน,นาอยู่ในใจนั่นเองเป็นจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงไม่ลหลงไหลไปตามเรื่องต่งตางๆเมื่อจิตไม่ลหลงไหลไปกับสิ่งใด,ดๆจิตใจก็เย็นสาบาย นั่งก็สบายอยู่ในใจยืนก็สบายอยู่ในใจเดินไปมาที่ไหนก็สบายอยู่ในใจมีเรื่องที่จะพูดจะทำอะไรจิตใจก็ไม่ไปทุกข์ไปร้อนกับสิ่งทั้งหลายมีสติอยู่ในตัวมีสติอยู่ในใจมีสมาธิอยู่ในตัวในใจ เมปัญญามีญาณอันวิเศษละกิเลสลาคะให้หมดไปละกิเลสโทสะให้หมดไปสิ้นไปละกิเลสโมหะอาวิชชาตัณหาให้หมดไปสิ้นไปไม่ให้เมกิเลสกองไหนมายุ่งเยิงโยูภายในใจนี้เรียกว่าภาวนาทำความเพียรละกิเลสกิเลสยังอยากก็ละทิ้งเดี๋ยวนี้ กิเลสอย่างกลางก็ละทิ้งเดี๋ยวนี้กิเลสอย่างละเอียดละอ้ออย่างไรก็เลิกละทิ้งทั้งหมดพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตัดไปแล้วลูกเวทนาสัญญาสังขารวินญ,ญาตสิ่งเหล่านี้ยึดใจอย่าได้มาหลงยึดเอาถือเอาเขาเป็นเพียงธาตุสี่ขันธ์ห้า 5, ตามธรรมดาอยู่อย่างนั้นเอง เมื่อจิตใจดวงนี้ไม่มาเกี่ยวเกาะกังวลวุ่นวายร่างกายสังขารเขาก็สบายอยู่ตามหน้าที่ของเขากิเลสมารสังขารละมานในจิตในใจมันก็ไม่วุ่นวายได้เพราะจิตตั้งมั่นเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ภายในจิตนั้นเมื่อจิตสงบแน่วแน่มัน่นคงอะไรอะไรก็สงบหมด แต่ถ้าจิตนี้ไม่สงบระงับว่าวุ่นไปตามอารมณ์ต่างๆแล้วก็จะวุ่นวายตลอดกาลเพราะจิตกิเลสมันพาไปจิตกิเลสมันพาอยู่จิตกิเลสไม่เลิกไม่ละไม่วางเวลาภาวนาสร้างคุณงามความดีให้เกิดมีในจิตใจของเรานี้ทันว่าให้ ไม่ไปที่ไหนข้างหน้าก็ไม่ไปข้างหลังก็ไม่ไปเบื้องบนเบื้องต่ำไม่ไปไหนจิตใจดวงผู้รู้ฟังธรรมอยู่ที่ไหนก็รวมจิตใจลงไปที่นั้นเนียว,ว่าสงบเย็นนิ่งอยู่แน่อยู่มั่นอยู่คงอยู่เหมือนแผ่นดินเรียกว,ว่าจิตใจไม่หวั่นไหวเหมือนแผ่นดิน แ่นเดนที่เราอยู่อาศัยนั่งอยู่นี่แหละเขาไม่ได้มีความทุกข์ความร้อนประการใดเขาเป็นธาตุดินอยู่อย่างนั้นเองใครจะเอาสิ่งโสโครกปฏิโกณมาทิ่มทิ้งใส่กองเท่าภูเขาใหญ่กว่าภูเขาก็เป็นเรื่องของเขาเย็ดเราไม่ต้องไปยืดไปถือ เรียกว่าเฉยอ,อยู่ในใจเมื่อวางเฉยเหมือนแผ่นดินเหมือนภูเขาเหมือนแผ่นดินนะเจ็ดมันก็จะสบายเป็นสกโยภายในเอกังจิตตังเป็นจิตด,ดวงเดียวเอโกธรรมโมเป็นธรรมดวงเดียวะระึกโยภายในตัวภายในใจนี้แน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหล มีสติสัมปัญญามีสมาธิจิตตั้งมัน่นมีปัญญารอบรู้ในโลกรอบรู้ในกองสังขารไม่ได้เก็บเอาอะไรมาเป็นเยื่อใยในจิตใหญ่เรียกว่าจิตมันกล้าหานชาญชัยระลึกเดโยได้ในตัวในใจของตนเองคนอื่นไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของแต่และบุคคล การปฏิบัติภาวนานั้นคนอื่นจะมาช่วยภาวนาให้ไม่ได้พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเราตถาคตไม่เด็ไปภาวนาละกิเลสให้สาวกสาวกทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วก็ไปภาวนาละกิเลสของตนให้เบาบางหมดสิ้นไปก็แล้วกัน ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าไปละกิเลสความโตรธให้ละกิเลสความโลภละกิเลสความหลงไม่ได้เปรียบอุปมาเหมือนคนเราหิวอาหารเราจะให้คนอื่นรับประทานตัวเราไม่รับประทานมันก็หิวอยู่นั่นการภาวนาละกิเลสนี้ก็คล้ายกัน เราต้องเลิกต้องละต้องปล่อยต้องวางออกไปอย่าได้ดิ้นลนไปตามอำน,นาจกิเลสตัณหาธรรมดากิเลสในใจของคนเรานั้นท่านว่าตัณหาความดิ้นลนไม่มีเมืองพอนตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มีแม่น้ำลำคลองยังเต็มในหรืดูฝน แต่ตัณหาในจิตใจมนุษย์คนเรามันไม่พอไม่อิม่มไม่พอลุ่มหลงแล้วก็ลุ่มหลงอีกวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีที่จบที่สิน้นท่านจึงว่าตัณหาย่าได้ตามมันไปสง,งบกายสง,งบใจสง,งบวาจาอยู่ภายในจิตใจดวงปูรู้นี่อยู่ในตัวเจ็ดใจก็จะเยือกเย็นสาบาย คนเราถ้าใจสบายแล้วกายมันไม่ว่าอะไรโรคประคันร่างกายเขาไม่ว่าอะไรเขาไม่มีจิตมีใจประการใดที่มันว่าวุ่นวุ่นวายอยู่มันเรื่องของจิตใจไม่สงบทั้งนั้นถ้ามภาวนาทำใจของตนให้สงบระงับเยือเกเย็นสบายแน่วแน่แนมั่นคงไม่ลหลงไหลแล้ว นั่งที่ไหนที่นั่นก็เป็นที่ภาวนาชุ่มเย็นเป็นสุขทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจทั้งนั่นไม่ว่าจะทำกิจกรรมการงานใดๆเป็นหน้าที่ของมนุษย์มีมือก็ทำงานเขียนหนังสือมีเท้าก็เดินทางมีตาก็ดูมีหูก็ฟังฟังแล้ว พิยลานาลงสู่หลักอันิจจังคือความไม่เที่ยงหลักทุกข์งังร่างกายสังขารของคนเรานี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างนี้แหละเกิดมากี่พบกี่ชาติแล้วมันก็ยังทุกอยู่อย่างนี้แหละถ้าเราไม่ภาวนาตัดละกิเลสราคะโทสะโมหะในใจนี่ให้หมดสิ้น ก็จะมาเดือดร้อนวุ่นวายไม่จบไม่สิน้นจงเลิกละอปดปล่อยตัดกระแสต่างๆออกไปตัวกูวไม่มีตัวข่าไม่มีตัวเราของเราไม่มีอะไรทั้งหมดมันเป็นของโลกเขาโลกเขาลุ่มล้มมัวเมาอย่างนี้ตัางหากเจตใจของเรายาได้มาลุ่มล้มัวเมาตามเขาอีกต่อไปมีความสงบ ตั้งมั่นอยู่ในจิตมเมจิตใจอันไม่ไหวหวั่นท่านพึนงเปรียบเหมือนอย่างว่าพื้นราสุธาน่าแผ่นดินอะไรก็ตามจิตใจไม่หวั่นไหวเหมือนแผ่นดินแล้วก็สู้กิเลสมารสังขารลมารได้หมดละกกิเลสออกไปได้หมด แต่ถ้าไม่สงบระง,งับว่าวุ่นไปกับอารมณ์กิเลสเลก็ได้สว่างหลงไหลอย,อยู่อย่างนั้นเองบัดนี้เวลานี้ไม่ให้จิตใจดวงไหนมาลุ่มหลงมัวเมาในรูปในนามในกายในจิตของเราจงปล่อยวางเรื่องเลา่าทั้งหลายออกไปให้หมดชิน้นยังจิตใจดวงผู้รู้ภายในให้รู้แจ้งแทงตลอดในธรรม ไม่ให้จิตใจดงนี้เล,ล่อนวุ่นวายดิ้นลนไปตามกิเลส,สกามวัตถุการมจงรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของตนให้มีกำลังมีความสามารถอาจนานไม่ให้เมความท้อแท้อ่อนแอในหัวใจประการใดพระพุทธเจ้าท่านไม่กลัวตายเราจะมากลัวตายอยู่หรือ พระพุทธเจ้าท่านวางเฉยได้ทุกอย่างเราจะมาไม่วางเฉยยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของ,ของเรายึดเธอแล้วเอาไปได้แค่ไหนคนเขาที่ตายไปก่อนพวกเราเขาเอาอะไรไปเนื้อหนังบางสังกระดูกเส้นเอ็นของเขาตายแล้วก็ทิ้งไว้ในโลกนี้เมื่อถึงเวลาเราท่านทั้งหลายแตกดับตายมันก็เหมือนกัน เอาอะไรไปไม่ได้ทางนั้นเหตุนั้นบัดนี้เวลานี้จงปล่อยวางรู้เท่าทันอยา่าได้มายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนเลยยังจิตยังใจให้พองใสสะอาดตั้งมั่นเที่ยงกลงคงที่โยนในธรรมปฏิบัติ เมื่อจิตใจของพระโยคาวจรเจ้าทั้งหลายอยู่ในธรรมปฏิบัติแล้วก็จะเย็นทั้งกายเย็นทั้งวาจาเย็นทั้งจิตทั้งใจเรื่องราวเล้าร้อนอย่อมไม่มีมีแต่ความสุขจิตสุขใจเท่านั้นเองนี่แหละเราท่านทั้งหลาย การปฏิบัติบูบชาภาวนาละกิเลสนั้นเป็นหน้าที่ของเราทุกคนจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็เม่ด้วยประกาศฉนี สัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตปวัตวันตราโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาธนาสีริสนิจังวุทธาปัจจายิโนจตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนโสขังพาลง